สิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องอะไร ขอไพ่อ่านใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ8เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 3ไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็7เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนขยันตั้งใจนะคะ มีความสามารถเนาะมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ลดละความพยายามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ตั้งหน้าตั้งตาทำในสิ่งที่คุณชอบ ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปเต็มที่นะคะ แล้วก็มีความพยายามในการอดทนรอคอยถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แม้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับคนอื่น หรือว่าคนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณก็ตามนะคะ คุณก็ยังทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็ความตั้งใจลงไปอย่างเต็มที่ คุณมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำในทางที่คุณเลือกแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่านะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เดอะชาริออต พลังงานของคนราศีกรกฎ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของเขานะคะ มีคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะ ราศีกรกฎอยู่ในธาตุน้ำเนาะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง ชีวิตโฟกัสที่การงานการเงินนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันนะคะ พลังงานของการเดินทางเนาะ แล้วก็พลังงานของการห่างไกล ต้องอยู่ไกลห่างจากคนที่รักจากครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร ชอบไปไหนคนเดียว ทำอะไรคนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดเห็น ไม่ค่อยตรงกันกับคนอื่น เป็นคนคิดนอกกรอบก็ได้นะคะ มีไอเดียที่ไม่เหมือนใครก็ได้เหมือนกันนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อาจเป็นไปได้ว่าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเหมือนมีการนิ่งเงียบจากกันไปหรือเปล่า อยู่ๆก็เงียบหายจากกันไปไหมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่การอยู่ห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน คุณก็โฟกัสที่เป้าหมายของคุณ เขาก็โฟกัสที่เป้าหมายของเขานะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีก 9ดาบนะคะ ความวิตกกังวล ความเครียด การคิดมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ The Lover นะคะ Queen ถือดาบ 6ดาบ เหมือนว่าตัวเขามีความเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หาทางออกไม่ได้นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป ปล่อยให้วันเวลานำทาง เผื่อว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะดีขึ้น หรือว่าเวลาจะช่วยให้สถานการณ์ข้างหน้าดีขึ้นนะคะ The Lover อาจเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกในความรักไหมนะคะ แล้วก็ ควีนถือดาบคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองกล้าตัดสินใจมีความเด็ดขาด เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีก ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ The Tower การจบสิ้นนะคะ การพังทลาย 1ไม้ การเริ่มต้นใหม่ เด็กถือถ้วยนะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยน ความรัก ความผูกพัน คิงถือไม้ ความจริงใจนะคะ การมีแพชชั่น การลงมือทำ การต่อสู้ฝ่าฟัน ใช้ความอดทน ความพยายามจนประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราดูกันอีกหน่อยเนาะ เขาอยากบอกอะไรให้คุณได้รับรู้ หากว่าคุณกับเขามีประเด็นกันนะคะ หรือว่าเป็นคู่ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ คบหาดูใจกันแล้วเป็นความรักระยะไกลนะคะ มีความไม่ค่อยเข้าใจกัน มีความห่างเหินจากกันไปนะคะ อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคระหว่างกันนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนาะ เขาจะทำยังไงต่อไป หรือว่าสิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที The Magician นะคะ แก้ไขปัญหา พูดคุย เปิดใจนะคะ รับฟังกันและกัน 3 เหรียญ ปรับความเข้าใจนะคะ มาพบเจอกันไหม หรือว่าตั้งหน้าตั้งตารอคอย สิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้ก็คือ เขายังคงรอคอยคุณนะคะ รอคอยวันเวลาที่จะได้มาพบเจอกัน รอคอยวันเวลาหรือว่าการสิ้นสุดความห่างไกลเพื่อที่จะได้มาอยู่ใกล้ๆกันไหมนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนเป็นรักทางไกลแล้วก็มีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันนะคะ 5ไม้ก็เป็นการทะเลาะเนาะ แล้วก็ แฮงแมนนะคะ นอกจากเป็นการไม่พัฒนาการหยุดนิ่งก็หมายถึงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าเขาเอาหัวลงข้างล่างเอาเท้าขึ้นข้างบนเนาะ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความห่างไกลอาจจะพูดกันน้อยลงคุยกันน้อยลงด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานของ8ถ้วยนะคะ เป็นการเงียบหายจากกันไป ต้องเดินทางไกล ต้องอยู่คนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มีความเหงา มีความเศร้านะคะ พลังงานของคุณก็มีการรอคอยไม่ไปไหนนะคะ พลังงานของการรอคอยนะคะ รอคอยอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ ทั้ง3ไม้แล้วก็7เหรียญยังไม่ไปไหนถึงแม้ว่าจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือว่าทะเลาะกันนะคะ ยังคงทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุด ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ ตัวเขาเองก็โฟกัสที่การทำงานสร้างฐานะนะคะ พลังงานของเขาก็ยังไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะ 3ไม้ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันที่คุณกับเขาจะได้มาพบเจอกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้ ก็คือเขาก็ยังคงมีคุณอยู่ เขายังไม่ไปไหนนะคะ The Tower ตรงนี้น่าจะเป็นการ จบสิ้นความรู้สึกที่เหมือนเป็นอุปสรรคปัญหาไหมนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันหรือเปล่า เพราะว่าต่างคนต่างมีความเครียดนะคะ วิตกกังวลมีความเป็นห่วง เพราะว่าพูดจากันน้อยลงนะคะ อาจจะกลัวคุณเข้าใจผิดไหม หรือว่า ในความสัมพันธ์เริ่มมีความห่างเหินจากกันไปนะคะ น่าจะจบพฤติกรรมแบบนี้หรือว่าสถานการณ์แบบนี้ The Lover เป็นการตัดสินใจเลือกสถานการณ์ที่ต้องเลือกในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็คือต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก็ 6 ดาบนะคะ แม้ว่าทางข้างหน้ามันจะราบเรียบไหม มันจะไปด้วยกันได้จริงๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่ยอมถอดใจนะคะ ก็ยังอยากนั่งเรือไปด้วยกันอยู่ นั่นก็คือตัวเขาเองก็ไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ The Tower เป็นการจบสิ้นเนาะ จบสิ้นความวิตกกังวล ความเครียด ความห่างไกลกันไม่พูดไม่คุย ความห่างเหินจากกันนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ ปรับตัวกันใหม่ มอบความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยน ดูแลกันและกันถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันก็สามารถดูแลหัวใจกันและกันได้นะคะ คิงถือไม้มีความจริงจังจริงใจลงมือทำ แล้วก็ยังมี passion มีความปรารถนาในกันและกันอยู่ 6 ไม้นะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ต้องทุ่มแรงกายแรงใจ แล้วก็อดทนมากมายขนาดไหนนะคะ ก็จะอดทนจนประสบความสำเร็จ หันหน้ามาพูดคุยเปิดใจกันอย่างเปิดเผยนะคะ ปรับใจปรับตัวเข้าหากันนะคะ หันหน้ามาคุยกัน เพื่อรอคอยวันนั้นวันที่คุณกับเขาจะได้มาพบเจอกันมาอยู่เคียงข้างกันรอจนกว่าวันนั้นจะมาถึงนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้มากที่สุดในตอนนี้ ก็คือแม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเงียบหายจากกันไปบ้าง อาจจะมีความเหินห่างห่างเหินกันไปบ้างนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงคนในใจของเขาก็ยังเป็นคุณนะคะ เขาจะค่อยๆปรับตัวพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น มีความรักให้กับคุณมากขึ้น แสดงออกถึงความรักให้กับคุณมากขึ้น แล้วก็จะเปิดเผยเปิดใจพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะ